สวัสดีครับทุกคนผมคิดว่าวันนี้มันน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับที่เราต้องไปตามหา stronghold กันสักทีนะครับเพราะว่าผมจะได้ปีกมาใช้แล้วนั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมกะว่าเราจะแค่หา stronghold เฉยๆนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ฆ่ามังกรอะไรนะเดี๋ยวค่อยมาฆ่ากัน EP หน้านะครับผมก็อันนี้ผมก็เตรียมมาแล้วนะครับดวงตา Ender เนาะก็ทำไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็แค่ใช้ไอ้เจ้าเดี๋ยวนะมีใช้ Ender Pearl แล้วก็ผง Blaze นะครับผมโอเคประมาณนี้ก็ เกิดอีกแล้วเหรอเดี๋ยวผมขอฆ่าแป๊บนึงนะครับผมเชือกโอ้ถุมน้ำลายใส่อีกโอ้ นี่เอาเชือกฟรีสวยนะครับผมมา โอเคอันนี้ทิ้งไปผมว่าเราเริ่มเดินออกตามหากันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเอ้ยเสียเวลาอะไรเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเดินดีกว่านะผมไม่เอาหมาไปแล้วนะครับรู้สึกว่ามันเกะกะนะมันยุ่งยากด้วยนะครับไปเดี๋ยวอู้ฝนตกอีกแล้วนะครับเดี๋ยว เริ่มจากตรงนี้โอเคไปข้างหน้านะครับผมเข็มทิศก็เอามาอยู่ไป อุ้ยอ๋อผมเผลอกดไป2รอบตกใจหมดกดไปรอบเดียวออกมา2อันตกใจหมดเป็นใครใครไม่ตกใจครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรยุ่งยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคลิปหน้านี้ได้ตื่นเต้นแน่นอนครับทุกคนแต่ว่าผมกะว่าจะไปหาชุด Netherite ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังชุดเพชรอยู่เลยเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาหาชุด Netherite นะครับแล้วก็มาสู้กับมังกรแบบชิวๆนะครับตบแบบสบายๆเนาะ easy นะครับมังกรง่ายมากๆโคตรง่ายนะครับแล้วก็ผมอยากได้ปีกมาบินเล่นด้วยนะครับเราเวลาเราไปนู่นไปนี่มันจะได้แบบสะดวกสบายนิดนึงนะครับเพราะว่าอาณาเขตบ้านเราเอา บ้านหายผมปักช้างน้อยนะครับเอ้ยช้างน้อยอะไรอ่ะผมปรับไอ้เจ้าระยะการมองเห็นน้อยนะครับมันเลยหายนะ ไม่ไหวนะครับ lag ตอนนี้คอมผมบอกเลยว่า lag มากแล้วก็มีน้องอยากให้ใส่ shader คือแบบพี่บอกพี่ไม่ไหวเลยไม่ไหวจริงๆนะ shader แค่เล่นธรรมดายัง lag เลยเอาอะไรไปใส่ shader โอเคเดินมาถึงสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรา หลังข่าวนี้ค่อยกดละกันเนาะ กดทีเดียวพอเมื่อกี้เมาส์มันเบิ้ลนะเฮ้ยเพิ่งซื้อเมาส์มันจะพังอีกแล้วอะ โอเคไปที่เดิมนะครับผมอย่าแตกนะ สวย โอเคไปเดินไปไม่ได้เอาเรือมาอีกแล้วโอ้โหสุดยอดไม่ได้เอาเรือมา ถ้ามีข้ามทะเลนี้ผมว่าต้องตัดไม้นะเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวไปตัดไม้เบื้องหน้าได้เผื่อเจอน้ำอีกเราจะได้พายเรือได้ง่ายๆนะ นานนะครับแบบนี้โอเคเดี๋ยวตัดไม้สักแป๊บนึงละกันนะครับผมโอ้โหตอนกลางคืนโอ้ยตึ๊บเลยครับทุกคนกลางคืนเหรอมีแก่ไหมเท่านี้ มาล่าเสบียงหน่อยเดี๋ยวต้องขอทำเรือก่อนละกันอย่างแรกโอเคเดี๋ยวเอานี่ไปด้วยเผื่อเจอแกะนะครับผมจะได้ทำเตียงนอน มีไหม จะโอ้โหไม่น่ามีนะครับโอ้ป่าอย่างนี้เดี๋ยวเรากดอีกสักรอบดีกว่า กดเลยไหมน่ากดเลยนะครับ โอเคไปที่เดิมนะครับ ขอมีแกะได้ไหมนี่ฝนจะได้หายด้วย ปึ๊บโอเคสวยอุ้ยยังไม่แตกสักรอบเลยว่ะรอบนี้ดีนะ EP นี้ดีโอ้นี่ไงแกะ มาแกะน้อยมีกี่ตัวตัวเดียวเหรอโอ้โหตีทีหนึ่งได้5เฮ้ย มาดิครับไอ้ซอมบี้โอเคโอ้ยตกใจหมดหมา อยากกินไหมอยากกินไหมโอ้เอา ขึ้นหัวใจด้วยเหรออ๋อไม่ขึ้นมันแค่ ขึ้นหัวใจเฉยไม่น่าตามนะ แกะไม่มีแล้วอะครับทุกคนโอ้โหแย่จัดเลย นี่จะนอนได้โอ้ไอ้เขียว ก็ไม่ค่อยมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นี่ว่าเอ้ยตีไม่โดน นี่ไง2 ทีโอ้แล้วบวกกับตอนกลางคืนนี่โคตรมืดนะครับทุกคน โคตรมืดบวกกับโคตรแหลกโอเคแกะอีกตัวหนึ่งเอ้ยสวยนะครับ3 ตัวพอดี อย่างเงี้ย อย่างงี้โอเคสวยนอนก่อนเลยอย่างแรกโอเคอึ๊บโอ้สวยหน้าฝนหายแล้วนะครับเดี๋ยวลองคุยสักทีไปตรงไหนอ๋อไปตรงนี้เกือบเดินผิดทางแล้วไหมล่ะ โอเค เฮ้ยลงไหนอะอ๋อบนหลังโอ้ยไป ข้างบนนี้สวย อุ้ยเกือบระเบิดไปโอ้แหลก นะครับผมแหลก ขนาดปรับไอ้นี่ระยะการมองเห็นน้อยแล้วนะยังโอ้ <laughs> ยังแหลกเลยนะครับ ที่สภาพคอมอะที่สภาพคอมผมมันกากขนาดไหนอะครับทุกคนให้ผมใส่ shader นี่ผมละท้อเลยนะเก็บปั๊บเลยดีกว่านะครับไอ้นี่พอเหลือ ปั๊บโอ้เดี๋ยวรอหลุดสักแป๊บนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆเดินแล้วกันเนาะ หรือไม่เราก็อาจจะปรับสัก8ละกันผมว่าเขียนเลย หนักๆเลยคอมผมนี่โอเคยังไปข้างหน้าอยู่เหมือนเดิม แตก ไม่น่าพูดเพื่อฮะจะพูดทำไมแตกเลยเห็นไหมดูว่าผมเก็บต้นไม้นี้มาแล้วกันเดี๋ยวเอาไปทำต้นคริสต์มาสนะครับอันนี้ มาเลยเทศกาลมาละแต่ไม่เป็นไรนะครับแต่อยากทำเดี๋ยวค่อยทำนอกรอบก็ได้นะครับผมแค่ทำให้ดูนะ <laughs> แค่ทำให้ดูนะครับเพราะว่าแค่ปลูกแล้วก็เอาขี่มาตกแต่งนิดหน่อย โอเคทำไมสีเอ้ย ถ่ายต้นกล้าไม่ drop เลยวะเนี่ย เกินไปหรือเปล่าโอ้ช่างมันเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้เสียเวลานะครับเฮ้ยต้นกล้าไม่ drop เลยนะเมื่อกี้ เป็นไปได้ไงวะเดี๋ยวลองกดอีกสักทีละกันโอ้ยเกือบเดินที่ท้ายละแตกเชื่อผมดิ เฮ้ยทำไมทักปุ๊บแตกปั๊บเลยวะ จะพอไหมนี่เหลือ6 อันละไม่น่าทักเลยนะเอาจริงๆอุ้ยตรงนี้แก่เยอะครับทุกคนเดี๋ยวผมฆ่าเอานี่เอ้ยเดี๋ยวทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ปึ๊บเพราะว่าตอนนี้เราต้องการขนแกะอยู่พอดีนะครับเพราะว่าเราจะไปทำเป็นต้นกระบองเพชรยักษ์นั่นเองนะเราต้องเอานี่เยอะๆอุ้ย เนื้อฟรีนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้ก็ฆ่าไปเรื่อยเลยนะครับผมมันไม่ได้อยู่ใกล้บ้านอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก เราจะได้ไม่ต้องเผาเนื้อกินนะครับ ดาบนี้คือดีมากนะครับทุกคนดาบไฟแนะนำนะโคตรดี นี่สวย ไหนเดี๋ยวลองกดอีกสักทีดีกว่าไปไหนโอเคไปข้างหน้าเหมือนเดิม พายเรือ โอ้สวยสวยสวยเป็นไงไม่ทักก็ไม่แตะ อย่าไปหาทักเดินมาได้สักระยะหนึ่งได้ก็กดไปอีกทีเลี้ยวมาทางซ้ายนิดหน่อยตอนนี้ช่อง YouTube ผมมัน กำลังพูดไม่จบมันประสบปัญหาคือคลิปมันเมนไม่ได้อยู่นะครับทุกคนก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเปิดให้ผมเมนได้ตอนไหนนะต้องรอดู YouTube นะครับมันเป็นที่ YouTube นะผมไม่ได้เป็นคนปิดนะครับทุกคน อยู่ดีๆมันก็เป็นนะแบบไม่ได้เป็นนานมากนะแต่มันมีช่วงนึงที่แบบเป็นโคตรบ่อยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะคนส่งลิงก์มาเยอะ YouTube มันเลยกลัวผมโดนแฮ็กอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบปิดคอมเมนต์ไม่ให้ผมเห็น โอเค ทุกคนก็เมนไม่ได้ด้วยนะครับผมเห็นละมีคนคอมเมนต์มาเต็มเลยนะครับ โอเคเดินไปต่อโอ้โหไกลเหมือนกันนะดิ นี่ก็จะใกล้ๆโอเค วางเรือเพื่อโอ้ต้องมานั่งไล่เก็บโอเค เดี๋ยวเดินไปถึงสักตรงนู้นแล้วกันเดี๋ยวค่อยกดอีกทีนะขอให้มันย้อนได้ไวผมอยากเจอแล้ว stronghold อึ๊บโอ้โหมาเรามาอยู่ยอดเขานะครับทุกคนเรามาลองกดกันดีกว่า เลี้ยวไปทางโอ้โหยังไปที่เดิม ทางซ้ายโอเคล่วงไปไหนวะน่ะลงไปลงไปลงไป อึ๊บโอเคไปลงไปมุ่งหน้าไปทางนู้นนะครับผม ยังไปที่เดิมอ่ะมันโหไกลนะหน้ามาพันบล็อกได้แล้วนะครับ โอเคเก็บงานนิดนึงเนื้อฟรีนะครับผม อุ้ยเบอร์รี่เหรอเอ้ยเอามาสักหน่อยก็ได้เอ้ยทูเบอร์รี่ก็ได้ เอามาสักหน่อยเอามาชุดนึงเดี๋ยวเอาไว้ปลูกได้นะครับซึ่งก็ไม่น่าได้ใช้เลยนะเอาไว้ปลูกเล่นๆสวยๆงามๆนะครับ เอาไว้แบบฟาร์มใกล้บ้านเราอะข้างๆซ้ายบ้านเรานะ มันจะได้มีทุกอย่างนะครับมีทุกอย่างที่คุณต้องการ โอเค มาถึงตรงนี้ละกดอีกที ก็ยังคงไปที่เดิม อะไรไม่คิดจะเปลี่ยนทางบ้างเลย ตอนนี้ลูกไตเดอร์เราเหลือ4อันแล้วนะครับทุกคนแตกไปเท่าไหร่วะแตกไป4อันโคตรเยอะนะ อู้ทะเลเหรอ มันจะอยู่โอ้ อยู่ในโอ้โหเดี๋ยวอ๋อทะเลสาบ โอเคยังคงไปที่ โอ้4อัน อู้ดูจะแตกอีกตกใจหมดเลยเดี๋ยวเราไปเก็บนิดนึงเอามา8อันคือแตกไป4แล้วนะโอ้โหอะไรจะซวยปานนั้นครับทุกคนอู้เขตหิมะ อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเขตหิมะผมไม่เคยเจอ อันนี้ผมไม่เคยเจอหิมะแบบนี้นะ อู้ ยเดี๋ยวครับทุกคนโอ้โหเป็นทะเลสาบหิมะเอ้ยเป็นทะเลสาบน้ำแข็ง โอ้เป็นอะไรที่สวยมาก ผมไม่เคยเจอนะอันนี้ตรงๆนะครับอันนี้มันเป็นไบโอม อะไร frozen อู้ผมไม่เคยเจออันนี้จริงๆนะครับไม่เคยเจอเลยตั้งแต่เล่นมา Minecraft มาเลยนะโอ้เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับทุกคนโอ้โห แบบ โอ้โหเป็นน้ำแข็งหมดเลยครับตรงนี้เดี๋ยวเราลองไปดูหน่อยโอ้โห แล้วมันไม่เปลี่ยนทีสักทีแล้ววะ เฮ้ยแตกอีกละเฮ้ยเลย3อันแล้วเฮ้ยถ้าแตกนี่ไม่ใช่แล้วนะถ้าแตกนี่คือหมดกลับบ้านนะครับทุกคน คลิปนี้คือเฟลนะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆกันเดี๋ยวค่อย เฮ้ยไม่ได้ดิเดี๋ยวค่อยกดนะครับเดี๋ยวค่อยกดตอนนี้ผมกลัวมันหมดอย่างเดียวนะไม่ใช่อะไรนะครับ กลัวมันหมดนะ โอเคเดินต่อไปนะครับเดี๋ยวอีก3อันเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับทุกคนไม่รู้ว่ามันจะหมดก่อนหรือเปล่าอู้ถ้าทีสาบคือแบบดีนะ โอ้สุดอลังการตามากเลยนะครับตรงนี้โอ้โหไปอีกสักที่ไป โอ้โหไปที่เดิม เอ้ย อะไรอ่ะแตกเลยสองอะไรครับทุกคนโอ้ไม่ เราเดินไปเรื่อยๆเลยเดินไปเรื่อยๆเลย อย่าหันหลังกลับอย่าหันหลังกลับเอ้ยไม่ใช่ อย่าเดี๋ยวขอเดินไปไกลเลยครับทุกคนเอาจนกว่าจะแบบสุดเลยนะจนกว่าแบบไกลๆเลยนะครับผมไม่ไหวเลยนะเลยสองอันละมันแตกรัวๆเลยว่ะครับทุกคนอะไรอ่ะ อันนี้หินอันนี้ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ปกตินะ ตอนนี้ผมเครียดนะผมกลัวมันแตกสองรอบแล้วคือแบบ จบนะต้องเดินกลับบ้านแล้วก็เดินมาใหม่นะทุกคนมันไม่ใช่เรื่องไงเข้าใจมันไม่ใช่เรื่องไงครับผม แต่ถ้าเราไม่กดผมก็กลัวเดินย้อนมาไกลเกินนะเดี๋ยวเราต้องกดนะครับต้องกด มา ดอกวัดใจครับทุกคน อุ้ย อุ้ย เฮ้ยอยู่ไหนอะอุ้ยอย่าแตกดิโอ้โหอะไรวะ ลองขึ้นไปดูนิดนึงครับทุกคน อันสุดท้ายเอ้ยโอ้โห ตรงใจโอเคไปทางนู้นนะครับผมไปอุ้ยใกล้มืดจะมืดจะค่ำอีกแล้วเดี๋ยวไปทางนี้เดี๋ยวลืมโอเคนอนก่อนนะครับผม นอน โอ้ถ้าสองอันนี้คือแตกสองอันเลยคือแบบผมเป็นคงเป็นคนที่แบบ ดวงซวยที่สุดในโลกอ่ะ <laughs> โอ้โหอะไรโอเค เดินก่อนละกันตะวันยังไม่ตกดินนะครับตอนนี้มันก็เริ่มเหมือนจะย้อนหน่อยๆเลยไหมเดี๋ยวลองกดอีกสักทีดีกว่าเพื่อความชัวร์ เฮ้ยย้อนแล้วว่าย้อนแล้วว่า โอเคเสียงอย่างนี้ไม่แตกใช่ไหมสวยนะครับผม ไปไหนอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนึงครับทุกคน นอนก่อนอยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ รอให้มันจมดินปุ๊บผมขุดลงเลยนะผมดิ่งเลยนะไม่สนอะไรแล้วตอนนี้ โอเค ลองดูสิ โอ้ อ้าวจมไปไหนอ่ะ โอ้นี่ โอเคผมว่านะอยู่ข้างล่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราลงไปเลยดีกว่านะครับผม เพื่อความชัวร์นะเราจะลงแบบนี้นะครับโอ้ผ่านถูกมาถอยละกัน มา หวังว่า stronghold จะเจอแบบง่ายๆนะครับผมไม่ใช่ว่าให้เรางมหากันนานอีกนะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับถ้าเจอก็งมไม่เป็นไรนะแป๊บเดียวแหละแป๊บเดียวก็เจอนะ โอเคขุดไปเลยนะครับผมน่าอยู่ข้างล่างนี้แหละมั้งเอ้ย ใช่อ้าวนี่ไง โอ้สวยนะครับผมเจอไปที่เรียบร้อย สวยสวยสวย ปึ๊บ ไป สถานที่ที่คุ้นเคยนะครับผมเดี๋ยวเราไล่ตามหากันเหมือนเดิมนะครับผม ดูสิว่าจะหานานหรือเปล่าคลิปนี้โอเค ไม่น่านานนะครับผมว่าเดี๋ยวเราไม่ต้องอะไรไม่ต้องจำพิกัดก็ได้ผมว่าต้องจำว่ะเดี๋ยวต้อง แคปไว้นิดนึงก็ได้โอเคเดี๋ยวเราเดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับผมทางนี้มันค่อนข้างจะเยอะเลยนะ ปึ๊บโอเค stronghold มันจะอยู่ไม่ลึกมากนะครับทุกคนมันจะอยู่แบบตื้นๆใช่ไหม อ๋อไม่ใช่มันจะอยู่ตื้นๆแบบเขาเรียกไงอะบนแบบบนวงกตนี้เลยนะถ้าที่ผมรู้นะครับน่าจะแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะต้องลองเดินดูนะ โอ้ไอ โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอโคตรไว เจอโคตรไวนะหนู หนูเจออุ้ยมาไงอีแมงสาบ โอเค เจอโคตรไวนะครับผมเดี๋ยวเราแคปเอ้ยไม่ใช่กล้องนี้ โอเคแคปรูปนิดนึงนะครับผมโอ้ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้เราก็ยังไม่ไปอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินสำรวจอันนี้นิดนึงแล้วกันนะครับคงไม่มีปัญหาอะไรอันนี้ขุดออกไอ้อันนี้ เอาออกโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราเดินสำรวจนิดนึงแล้วกันเดี๋ยว โอเคสวยนะครับผมหนังสือฟรีใครๆก็ชอบฮะ หนังสือฟรีนะครับผมถึงว่าไอ้ถึงมันจะหาไม่ยากก็เถอะแต่ขอนะครับผมโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคน ขอเวลาเก็บสักครู่เก็บเดี๋ยวเก็บให้หมดเลยเก็บกลับบ้านให้หมดเลยนะนี้เอาไว้ทำชั้นหนังสือได้นะครับเราจะได้ไม่ต้องมานั่งคราฟเนาะโอเคอันนี้ก็ทิ้งไปนะครับผมไม่ได้ใช้ โอเคไป ได้เวลาขุดนะครับของฟรีอ่ะใครไม่เอาอ่ะมาทั้งทีนะครับผมว่ามังกรนี้ก็ไม่น่าจะสู้ยากเท่าไหร่นะครับน่าจะ easy นะเพราะว่าเราไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับเพราะว่าตายก็เกิดใหม่ได้ไม่เหมือน hardcore นะ อู้ชาร์จเร็วแหลมทะลุโอ้ ห้องแถวใต้น้ำก็จะสมุดมันผสมจังเลยนะครับทุกคน มันผสมมากเลยนะมันเหมือนแบบมีหลาย enchant มาอยู่รวมกันนะเดี๋ยวค่อยเลือกใช้ก็ได้นะครับแต่ว่าไม่น่าได้ใช้หรอกมั้งน่าเก็บไว้นะครับเดี๋ยวขุดไม้หมด โอ้โห ได้มาโอ้โหหลายชุด โอ้เยอะไปบางที stronghold มันไม่น่ามีของอะไรตื่นเต้นไหมครับทุกคนไม่น่ามีนะผมว่าไอ้พวกของในหีบทั้งหลายเนี่ยผมว่าไม่ต้องเดินหาก็ได้นะผมเคยเดินแล้วครับทุกคนเจออะไรก็ไม่รู้มีเหล็กบ้างแหละอะไรบ้างแหละ ของนี่มันก็ไม่ได้ดีอะไรนะ แต่เนี่ยผมว่าน่าจะดีสุดละหนังสือเนี่ยแหละโอ้ถ้าผมมี silk touch นะผมว่าเราขุดแบบทั้งไอ้นี่มาได้เลยนะสบายสบายเลยนะครับ แต่เสียดายนะผมยังไม่มีนะครับผมเจอแล้ว NPC แต่ว่ายังไม่ได้แลกมาขี้เกียจแลกนะครับผม ค่อยแลกนะค่อยแลกปึ๊บโอเคชั้นแรกเรียบร้อย ไปขึ้นชั้น2กันต่อโอเคสวยตรงนี้มีหีบอีกหนึ่งหีบโอ้สมุดชาร์จโคตร โอ้สมุดชาร์จเยอะไปไหนเนี่ยครับทุกคนโอ้เดี๋ยวเราเก็บของที่ไม่จำเป็นนิดนึง อันนี้โอเคข้าวนี้ไม่จำเป็นเก็บไม้หมดเลยละกันนะครับผมไม่มีปัญหาอะไร โคตรเยอะเดี๋ยวเราขุดมาด้วย เมื่อกี้เราไปเก็บอะไรมาวะเนี่ยทิ้งอันนี้ ประตูนี้ไม่จำเป็นโอเคเดี๋ยว อันนี้ไม่จำเป็นอุ้ยทำไมมันเข้าตัวอะไรเต็มเลยเนี่ยโอเคไม่จำเป็นนะครับประมาณนี้มา ขุดเอาให้เต็มตัวผมว่าน่าโอเคละอู้ตัวเต็มแล้วครับทุกคนเดี๋ยว ข้าวนี้ไม่ต้องเก็บละกันเนาะข้าวไม่รู้เก็บมาทำไมนะครับที่บ้านเราก็มีเยอะเหลือเกินนะ โอเคประมาณนี้เรียบร้อยเอาหมดอะเอาหมดนะครับทุกคนไป เราไปเดินอีกสักนิดดีกว่านะครับผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรดีหรือเปล่านะแต่ว่าอยากเดินนะครับอยากเดิน นะครับไม่ใช่อะไรหรอก เฮ้ยซอมบี้เดี๋ยวตรงนี้เหมือนจะมีหีบอีกที่หนึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับทุกคนใช่มันจะมีหีบอยู่ข้างบนนะบริเวณตรงนี้ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูแต่ไม่น่ามีของอะไรนะครับผมว่า อันนี้ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปดูมันจะมีหีบอยู่หนึ่งหีบนะปึ๊บโอ้โอ้โอ้ยดีเนี่ยไม่ตายโอ้นางยังมีเหล็กโอ้ยเดี๋ยวนะ โอเค ประมาณนี้ละกันไม่น่ามีอะไรนะครับผมเดี๋ยว สักนิดสักนิดสักนิด หมดนะครับหมดจริงนะไม่มีอะไรนะครับใช่ถ้าเราเจอหีบก็อย่างมากนะผมว่า name tag แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหานะ name tag เราที่บ้านเราก็มีเยอะนะครับ ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเราไปกลับไปตรง stronghold ละกันครับทุกคนไปเดี๋ยว กลับไปแป๊บนึงโอเคตรงนี้นะครับผมเป็นไงเจออย่างง่ายดายเราขาดอีกกี่อัน1 2 3 4 5 6 7 8ขาดอีก8อันนึงเหรอก็ไม่เยอะเท่าเอ้ยนับไง8วะเนี่ย1 2 3 4 5อ๋อ8ถูกละประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับก็ค่อนข้างจะไวเลยนะครับเพราะว่าก็ไม่มีอะไรนะครับมาหา stronghold ให้ดูก็สำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้ ไปแล้วสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม